สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมครูสายฟ้าครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาครับ วันนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาถ่ายคลิปตอนกลางคืนครับ ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มเจ็ดนาทีนะครับ ก็เปิดไฟสองดวง แล้วก็จะมา เล่นกล้ามหลังหน่อยครับโหนบาร์ วันนี้จะมาเน้นกล้ามหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไป deadlift ถ่ายสั้นๆพอครับคลิปนี้ แค่อยากให้ดูบรรยากาศว่าบางครั้งเราเราไม่ได้ว่างช่วงอื่นนะครับ แล้วเราว่างช่วงค่ำเงี้ย เราก็มีเวลาอยู่เราก็มาเล่นนะครับ อ่ะ ไป ไปดูการวอร์มก่อน จริงๆมีการวอร์มก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ด้วยการดึงข้อนี่แหละครับ สิบห้า แล้วนี่ก็มาทำ สิบสอง นะครับ ก็ เดี๋ยวจะใช้การถ่วงน้ำหนักด้วยล้อยางนะครับ ก็เตรียมล้อยางไว้แล้ว เอ่อ แล้วก็ใช้สายเข็มขัดคาเต้นะครับ ค่อนข้างหนา แล้วก็ไม่ขาดแน่นอนครับ พักสักแป๊บหนึ่ง ให้หายเหนื่อยหน่อย จะได้มีพลังในการเล่นเซตต่อๆไป อ่ะ เดี๋ยวไปดู การดึงโดยใช้ล้อยางถ่วงนะครับ ฝึกโดยใช้ล้อยางถ่วงก็ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ได้ไม่ถึงแปดครั้ง แต่ก็พยายามฝืนๆไป แต่ว่าทำมา สามเซตก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งพลังน่าจะ เพิ่มมากขึ้นนะ คือกล้ามเนื้อเรา ช่วงแรกของการวอร์มเนี่ยเราอาจจะทำได้น้อยนะครับ ได้ยังน้อยอยู่ เราก็ค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีเซตที่ เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันหนักพอและหลังจากนั้นเราค่อยมาอาจจะอัดแบบ เบาแล้วก็หลายครั้ง หรือบางคนอาจจะเล่นแบบลดน้ำหนัก ลงมาเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแม็ก แต่ว่าอุปกรณ์เราไม่ใช่ machine นะครับ <laughs> คือมันไม่สามารถปรับระดับ หรือมีน้ำหนักให้เลือก จากเยอะนะครับมาน้อยๆได้ แล้วก็เล่นตามจำนวนที่เราตั้งเป้าหมายไว้ครับ ด้วยความที่รอบๆมันมืดนะ ตอนนี้แมลงเริ่มมา มารุมที่ไฟ <laughs> ที่เอามาวางครับ เดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บริเวณรอบๆโรงรถนะครับมันจะมืดหมดเลยครับไม่มีไฟ นะครับผมก็เลยเอาไฟ แอล อี ดี นะเป็นดวง เล็กๆนะมาวางแล้วก็เล่น เอ่อถ้าเราไม่กลัวความมืดนะครับ เราพอที่จะมีไฟฉายหรืออะไรเงี้ย แล้วก็มาวางแล้วก็ เล่นได้เลยครับช่วงค่ำ แต่ว่าอย่าให้มันดึกเกินไปนะครับเราก็ต้องมีเวลาที่เราต้องทานอาหารแล้วก็ มีเวลาที่เราจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้สั้นๆเดี๋ยวไป อัดด้วย ดึงข้อแบบไม่ใช้ยางอีกครับ เดี๋ยวสุดท้ายนะผมก็จะ ฝึกดึงข้อแบบค้าง นะครับให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะนานได้การฝึกค้างนี้นะครับเราจะต้องโฟกัส นะครับทั้งหลังทั้งแขน แล้วก็ควบคุมลมหายใจให้ดี นะครับเพื่อให้เราค้างได้นานที่สุดตาม ตามความสามารถของเรานะครับมันก็จะช่วยฝึกความทนทาน นะครับของแขนเราของหลังเรา เราจะได้มีแรงในการทำในครั้งต่อๆไป หมายถึงครั้งหน้านะครับมีแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถฝึกได้หนักขึ้นในครั้งหน้านะครับอ่ะไปดูกันก่อนจบคลิปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพียงแค่อยากให้เพื่อนๆนั้นเห็นว่า เอ่อกว่าเราจะได้หุ่นที่มัน มันดูดีมันดูแข็งแรงนะครับมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเราต้องมี วินัยในตัวเองนะครับคือ เอ่อ ถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งนะครับว่าเดี๋ยววันนี้ขอหยุดเดี๋ยววันนี้ขอหยุดแล้วค่อยไปออก พอมันชินนะครับเราก็จะขี้เกียจ <laughs> พอขี้เกียจเราก็จะเอ่อเว้นการออกกำลังกายแล้วความแข็งแรงมันก็จะลดลงนะครับทำให้เราต้องกลับไปเหมือนเริ่มใหม่ ผมก็มีเวลาช่วงค่ำวันนี้ครับเลยถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับว่าช่วงค่ำเราก็ มีไฟมีสถานที่เราก็เล่นได้เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวดูหลังหน่อยหลัง สุดท้ายของคลิปนี้นะ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนั้นดูแลตัวเองนะครับ พยายามป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหมั่นล้างมือนะ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะ พักผ่อนเพียงพอ แล้วก็หาเวลาว่างในการออกกำลังกายนะครับ คลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามครูสายฟ้านะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เพราะว่าครูสายฟ้าก็ลงคลิปเกือบทุกวันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูสายฟ้าต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ